เสียผ้า เสียผ้ากันหนาว โอ้มีแต่ของยี่ห้อดีๆ นะ โอ้เสียเสียหนังเขาเสีย
可以吗？
<laughs>
来讲开关哈，
โอ้ยเด็กกล้องไว้
我们的动作，只要你手指头没有中风哈，
ขอมาถามอยู่เท่านึง โอ้เด็กกล้องพวกนี้
压一下就是开了，开启的动作。但是你要记得哦，这这个风不是正常风，不是正常风，因为老板还没有人来风，压着不放到一九九，越来越强，越来越强。来，不好意思，会人家说车子哈会出皮门还有打这边哈。
โอ้เดี๋ยวงามว่ะ คุณน้องเท้า ตาดีได้ตาใบเสียนี่ไม่ใช่ยี่ห้อดีๆนี่ ไปเช็ดโอ้รองเท้างามๆเลย แกนอยู่ส้นส้นฟังนี่ส้นของแบรนด์เนม แกนนี่ งาม
โอ้สีสมไหมคือ
<laughs>